เอาจริงๆนะโยม ในวันที่ไม่มีเรา เชื่อเถอะ เขาก็อยู่ได้ และในวันที่เราไม่มีเขา ก็เชื่อเหมือนกันว่าเราก็อยู่ได้ เพราะก่อนที่เราจะมีเขา และเขาจะมีเรา เราต่างก็ไม่มีซึ่งกันและกันมาก่อน แต่เมื่อความผูกพัน มันทำให้เรารู้สึกว่าการขาดเขาและการขาดเรา มันเป็นเรื่องที่ขาด ก็ขอให้นึกกลับไปถึงวันที่เราไม่มีเขาและเขาก็ไม่มีเรา วันนั้นเราก็อยู่ได้ แต่เมื่อเรามาผูกพันจนเกิดความเคยตัว ว่าขาดกันไม่ได้ ใจมันจะขาดจริงๆนะ ถ้าหากว่าผูกพัน อย่างชนิดที่ไม่ได้เตรียมใจว่าสักวันก็ต้องจากกันอยู่ดี นี่คือความน่ากลัวจริงๆ ฝึกใจไว้ซะตั้งแต่วันนี้ ว่าทุกการผูกพัน มันต้องมีสักวันที่ต้องจากกันจริงๆ แล้วก็ย้อนกลับไป ทำใจให้เหมือนเดิม ก่อนที่จะมาเจอกัน ก่อนที่จะผูกพัน ว่าต่างก็ไม่มีกันและกัน ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ ไม่มีเรา เชื่อเถอะ เขาก็อยู่ได้อยู่ดีนั่นแหละ แต่มันจะเจ็บปวดหน่อย แต่ใครที่เจ็บปวดน้อย คือคนที่เตรียมใจไว้เก่ง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ